ตะเว้นคำค่อยแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเอางัวเขาคอเขาลักได้บัดนี้ เดี๋ยวไปแก่แม่เพิ่นมาก่อนเนาะ แก่ตุ๊กไก่ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่น อ่าตู้อยู่ไก่เพิ่นจะไปก่อนหมู่ นี่ เมื่อนี้เขามาผูกมาลามเพิ่นในสวนปาล์ม ก็มีหญ้าพอได้เล็มอยู่ดอกค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นหนาแล้งเนาะ เนี่ยค่ะ แม่ถุงเงิน ถุงเงินเอ้ย พาเขาคอกแล้วได้บัดนี้ เดี๋ยวไปกินหญ้าอยู่คอกต่อเนาะ เนี่ยค่ะ พวกลักกับบริหาหยากแล้วพี่น้องนี่ ผูกไว้ ทางปาล์มเลยค่ะพี่น้อง อ่าไปลูกปะ มอแม่ทางเมื่อบ้านมาพี่ทางพี่ โอ้ย ทางพี่มากินน้ำก่อน หากินน้ำก่อนเร็ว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  บ่ยังมามองให้มาเว้ย มาพี่ ต้องจับสันๆค่ะพี่น้องจับยาวบ่ได้ เดี๋ยวย่างไปของกับต้นปาล์มเนาะ ไปกินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อน เนี่ยยังอยากเล่มอยู่เด้พี่น้อง อากาศมันค่อนข้างที่จะบรรยากาศมันบ่ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ งัวนี่ก็สามารถที่จะเล็มหญ้าได้หมดมือนะคะ ถ้าอากาศร้อนนี่งัวก็งัวเถาะพี่น้อง อยากย่างอยากเข้าห่มคือกันนะคะ ยิ่งคุ้ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่แม่ถุงเงิน ไปลูกปะบ่ทันได้ไปบ่ มามากินอยู่ปากทางก็ได้มา มากินน้ำก่อนมา มาติลาบ่เมื่อบ่ เธอ ยังอยากเล่มอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้ามันไปไกลหอดเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่ง แลนคือจังได้ กินได้เสียงอันโลซาเล้งนี่ฮู้เลยว่าเฮาเตรียมหญ้าไว้เพิ่นในคอก นะคะ แย่งกันเข้าคอก มื้อนี้บรรยากาศอึมครึมหมดมื้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยาก เล็มหญ้าแหน่ มื้อใดอากาศร้อนๆนี่เอาแล้วเป็น ห้นๆอยู่กับวนกับว่ายอยากเข้าคอก ไปลูกปะ มา มากินน้ำ หากินน้ำก่อน ย่างแทบบ่ทันนะพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่น้ำนี่ อ่ากินน้ำก่อน โอ้ยเสียงกินน้ำเป็นตาแสบเถอะเด้ ฮะ เดี๋ยวเด้อลูกเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อถามหมูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาลูกเพิ่นออกมาก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวผูกเพิ่นไว้นี่ก่อนลูกเพิ่นบ่ทันได้กินน้ำอยู่ เอาแล้วเมษาเป็นหนๆแล้วบัดนี้ เออสิปลดอยู่ดอกเธอรอก่อน ปลดน้องหน่อยก่อนนับตังก่อน รอก่อนนะเธอ นับตังไม่กลับบ้านเหรอลูก ฮะ หลาบ่เมื่อบ้านสบอ เบิ้ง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  ปลดเชือกกันก่อนพี่น้อง ไปลูกไป บักเห็บบ่นาง โอ้ยบักเห็บฟอล่ะพี่น้อง บักเห็บฟอแล้วนี่ ไว้เท่ๆกับหญ้าปลูกนี่ไว้เท่ๆ ไป ไปไปไปเนี่ย ตื้อขนาดได้เดี๋ยวนี้ เอาแล้วเมษาเป็นหุ่นๆแล้วค่อยๆค่อยๆ สิฟ้าวแล่นไปใส่เดี๋ยวนี้ อย่าฟ้าว ไป ค่อยๆย่างก็ได้วะ ฮะ ไปทางพี่ทางพี่ทางพี่ มาเด้อมาเด้อมาทางพี่ นี่ หยอกกันดีแท้ๆไปลูกไปไปไป นี่อืม ไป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  ไป มา ไปติล่ะ เมษาไปแม่ ไปไปไปลูกไปคอก เอาแล้วพี่น้อง เจ้าแล้วเจ้าแล้ว ไปไปไปคอกไผคอกมัน นี่ โอ้คอกไผคอกมันนะคะพี่น้อง